ในบทภควัทคีตา ภควัทคีตาเป็นหนึ่งใน เรื่องของนารายณ์สิบปางที่อวตารลงมา พระกฤษณะ อวตารลงมาเป็นสารถีขับรถศึกให้แก่อรชุน แสงแห่งเทวันอัตตมันกายกฤษณะรายชายผู้ชี้นำ กฤษณะคือ ร่างอวตารของพระผู้เป็นเจ้า มาสอน นักรบที่ชื่ออรชุน อรชุนไม่อยากรบ ไม่อยากฆ่ากฤษณะมา พูดโน้มน้าวให้เห็นว่าการฆ่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษ การฆ่ามีข้อดีหลายอย่าง การฆ่าก็มีข้อดีเหมือนกัน มีของพราหมณ์เขา สอนถึงขนาดที่ว่า ผู้ฆ่าไม่มี ผู้ฆ่าไม่มี ผู้ถูกฆ่าไม่มี ผู้รับบาปไม่มี อันนี้คือเป็น ธรรมที่สูงของเขา พ้นจากสมมุติมันก็จริงอยู่ แต่ว่าตรงนี้คือสุดของเขา อรชุนเนี่ยไม่ได้อยากเป็น นักฆ่า อรชุน อรชุนเนี่ยบอกพระกฤษณะ ว่า ไม่อยากฆ่า ไม่อยากชนะ ไม่อยากเป็นกษัตริย์ ไม่อยากครองโลก แต่อยากเป็นหนึ่งเดียวกับ ธรรมชาติ อยากเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า กฤษณะก็เลยบอกว่า พระเจ้านั้นอยู่พ้นจากสมมุติ การฆ่าก็ไม่มี ผู้ถูกฆ่าก็ไม่มี คนที่จะฆ่าก็ไม่มี ถ้าเธอเข้าถึงส่วนนั้น เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าเข้าสู่ปรมัตตมัน พอฟังคำนี้อรชุนเชื่อเข้าใจ ก็ขอให้พระกฤษณะเนี่ย นิมิตรูปของพระเจ้า หรือนิมิตรูปของพระนารายณ์ให้เห็น อยากเห็น พระเจ้าเนี่ยมีรูปร่างอย่างไร พระกฤษณะซึ่งเป็นอวตารของพระนารายณ์ก็นิมิตรูปของพระเจ้า ให้อรชุนเห็น พระเจ้าที่นิมิตเห็นนั้นที่ที่ที่เดินที่อรชุนเห็นคือ จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีรูปร่าง แต่มีความน่ากลัวจับใจ อรชุนไม่กล้ามองจักรวาลอันกว้าง หาประมาณไม่ได้ ต้องบอกให้พระกฤษณะเนี่ย ปิดนิมิต ไม่อยากเห็นมันน่ากลัวมากรูปร่างของพระเจ้ามีเพียงแต่ความว่างไม่มีขอบเขต กฤษณะก็บอกอรชุนว่า เธอไม่ต้องกังวลเรื่องการฆ่า พระเจ้าพระนารายณ์ก็คือการเวลา พระเจ้าก็คือการเวลานั่นเอง วันหนึ่ง ทุกคนก็ถูกการเวลาฆ่า เหมือนกันหมด